เปิดรายการวันนี้แบบชิวๆครับกับมาร์คนำเหนอนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กับรถที่เรียกว่าเติมกี่คันก็ไม่เคยพอมีเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นเพราะมันเป็นรุ่นรถที่หายากนั่นคือกระบะแคปออโต้นั่นเองแล้ววันนี้เราได้ของ อีซูซุ ด้วยตัวเนี้ยเวลาเราออกมือหนึ่งมาราคาค่อนข้างสูงอยู่ประมาณ 700,000 800,000 เลยวันนี้มือ2ราคาหายหวบน่าใช้มากๆอีกหนึ่งคันและเลขไมล์น้อยด้วยนะครับซึ่งวันนี้ตัวมาร์คเองนะครับก็อยู่กับเจ้า อีซูซุ นะครับ D-Max 1.9 เป็นตัว Z นะครับนี่ Z แบบนี้นั่นคือตัวรองท็อปนั่นเองเป็นเกียร์ออโต้แคปยกสูงทำไมมาร์คถึงบอกว่า rare เพราะว่ามือหนึ่งมันออกน้อยนะครับได้กระบะแคปยกสูงแบบนี้เลยหล่อๆเดิมๆเครื่อง 1,900 แล้วก็สภาพรถนี่เดี๋ยววันนี้เปิดให้ดูทุกจุดเลยนะเอาเป็นแบบว่าตัดสินใจผ่านคลิปวิดีโอนี้ได้เลยใครที่อยากได้อยู่นะครับวันนี้ราคาก็เปิดเพียงแค่ 489,000 บาทกับรถปี 2019 ด้วยนะรถใช้งานเพียงแค่ 5 ปีเท่านั้นเอง 5 ปี 60,000 โล ปีละ 10,000 โล ใช้งานจริง ๆ หรือเปล่าก็ไม่รู้ มา เราเริ่มกันเลย ด้วยความที่ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพวกไฟตัดหมอกเอยกระจังหน้าเอยจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้ ไฟตัดหมอกมีมาให้ ไฟตัดหมอกนี้เป็นแบบตัวที่เขาเรียกว่ามี performance ในการส่องสว่างสูงมากในรุ่นนี้ที่เขาให้มา 2 เลยก็คือตัวนี้นะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED daytime แล้วนะครับ มีระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติให้ แจ๋วมากๆ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับ มาพร้อมเขี้ยวข้างหน้า ซึ่งเป็นโครเมียมเหมือนกัน แล้วก็ตัดด้วยสีดำแบบนี้โดยรวมข้างหน้าก็จะมีรอยหินที่เราแต้มสีนะมา 2 จุดเล็กน้อยมาก ไม่อยากทำสีใหม่เอาแต้มเอาแล้วกันเนาะแทบเรียกว่าเป็นแผลที่เราแทบจะมองไม่เห็น เราเริ่มเลยนะครับรถมือ2เนี่ยสิ่งแรกเปิดฝากระโปรงขึ้นมานี่ ดูฝากระโปรงก่อนนะครับดูน็อตที่ฝากระโปรงเป็นสิ่งแรก ซึ่งอันนี้เดิมซ้ายและขวา แล้วก็ลองมาจิกดูถ้าไม่เชื่อลองจิกดูจิกปุ๊บเจอตะเข็บใช้เล็บจิกยังเห็นอยู่ตะเข็บเดิม มาต่อกันที่แก้มขวาแก้มขวากันชนหน้านะครับแก้มซ้ายครบสะอาดเรียบร้อยครบทุกอย่างดีหมดเพจเดิมเป็นทรงเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับด้านในมองลงไปเนาะก็แปลว่าคันนี้นะครับก็เดิมๆเรียกว่าเป็นรถเดิมๆคันหนึ่งห้องเครื่องเองไม่มีตัวเยิ้มตัวกันความร้อนไม่มีขาดไม่มีลอกอยู่ครบองค์ประกอบดีไปเดี๋ยวเราไปต่อด้านข้างดีกว่าตัวนี้นี่ก็จะมีลักยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรแต่ถ้าอยากให้ดึงออกมาให้เดี๋ยวเราลองดูให้นะครับว่าทำได้มากน้อยแค่ไหนเนาะไม่อยากทำสีไม่อยากเคาะใหม่นะครับเสียดายของเดิม ตัวยางนี่นะครับตอนนี้ตัวที่มาคู่มันเนี่ยก็เป็นตัวยางไซส์2 4 5 70 R/16 ก็คือขอบ 16 นั่นเองได้ตัวแม็กเดิมจากโรงงานมานะครับรถยางตัวนี้นะครับเป็นยางปี 2021 ที่ดอกยางยังดีอยู่แต่ถ้าใครอยากจะได้ชุดแต่งอยากได้แม็กใหม่ยางใหม่ครับคุยกันได้เนาะต่อกันด้านข้างครับมีราวบันไดเนาะตัวสูงไฮแลนเดอร์ก็ต้องมีให้อยู่แล้วไฟเลี้ยวอยู่ที่หูกระจกครับและมือจับเป็นโครเมียมแบบนี้เนาะ โอ้โห หล่อมากข้างในดูเบาะเป็นไงยังกิฟอยู่เลยนะครับแต่เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดด้านในที่หลังกันดีกว่า เรามาดูด้านข้างๆด้านหลังให้จบก่อนนะครับตัวนี้ก็เครื่องยนต์ดีเซลเติมได้หมดอะไรที่เป็นดีเซลแล้วแต่เลยด้านหลังก็นี่ ด้านหลังนะครับดูรถไม่เป็นให้ดูสองข้างนะครับสปอร์ตสองข้างต้องเหมือนกันถ้ามันเหมือนกันแบบนี้แปลว่าเดิมถ้าสองข้างดูแล้วอุ้ยไม่เหมือนกันโดนซ้ายโดนขวาน่ากลัวนะครับเราก็มาดูว่ามันโดนลึกแค่ไหนเห็นไหมตะเข็บข้างในเรายังเห็นอยู่เรายกไอ้ตัว liner ได้นะครับเราจะเห็นตะเข็บอันนี้ซึ่งถ้ารถทำสีใหม่พุ่งเข้าไปเนี่ยรถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยตรงนี้จะหายซึ่งตัวนี้ตะเข็บยังอยู่นะครับก็แปลว่ารถคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงข้างหน้าข้างหลังให้ดูแล้วเรามาดูข้างๆกันบ้างนะครับข้างๆก็นี่ดูที่หัวน็อตประตูนะครับเคยมีมอไซค์มาเฉี่ยวชนด้านข้างบ้างหรือเปล่าดูให้หมดผมจะยกตัวอย่างฝั่งนี้นะครับหลังจากดูน็อตตะเข็บเสร็จนะครับเรามาดึงตัวจริงๆถ้าข้างนอกมันไม่ได้ทำสีข้างในไม่ต้องดูก็ได้เนาะแต่ผมก็ให้ดูก็เนี่ยครับเม็ด spot อยู่ครบหมดแล้วก็ลักษณะการดูนะครับจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าตรงประตูมันโดนทำสีมาเราไม่ควรดึงแค่นี้นะครับเราควรดึงทั้งหมดเลยทุกจุดเพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่างเก่งบางทีทำมาแค่ตรงนี้ spot ตรงนี้อยู่หมดแต่ตรงนี้หายก็มีเราเพราะนั้นเราดูอะเราต้องดึงให้หมดทุกจุดนะครับแต่ว่าคันนี้มันไม่มีถอดประตูข้างนอกมันแปลว่าข้างในอย่างไรก็ไม่มีทางโดนอยู่แล้วนะครับผมก็เลยจะขออนุญาตไม่ได้ดึงให้ดูโอเคเดี๋ยวผมเริ่มรีวิวด้านในกันเลยดีกว่าแล้วก็ด้านในคันนี้นะครับตัวนี้ยังเป็นกุญแจเสียบอยู่นะยังไม่ได้เป็น push start นะครับเพราะไม่ใช่ตัวท็อปยังเป็นเบาะผ้าอยู่ซีเรียสเรื่องเบาะผ้านะครับหุ้มเบาะหนังให้ได้เนาะแต่ถ้าไม่ซีเรียสก็เอาเป็นฟังก์ชันอื่นๆ option อื่นๆที่ทางร้านแถมให้ดีกว่าก็นี่ครับเกียร์ออโต้ผมบอกเลยว่าหายากนะเกียร์ออโต้อะตัวของกระจกนะครับเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทนะครับ อ่ะก็ชึ้งเดียวติด เครื่องยังแน่นยังดีอยู่แบตเตอรี่ยังดีอยู่นะครับไหนลองเปิดแอร์หน่อยซิอ่ะเปิดปุ๊บเย็นปั๊บนะครับก็เรื่องปกตินะครับของรถที่ดูแลมาแล้วเนาะเลขไมล์หน้าจอนะครับ 60,552 เปลี่ยนถ่ายของเหลว 6497 ก็เพิ่งใช้ไปแค่ไม่กี่สิบโลนะครับเพราะว่าที่ร้านเราก็มีเอารถไป test บ้างอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติพวงมาลัยนะครับไม่ลอกเบาะนั่งไม่ลอกนะครับข้างบนทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับไม่มียงไม่มียันนะครับทุกอย่างไม่มีขาดเนาะด้านบนไม่มีเปื้อนรถถือว่าสภาพยังกิ๊บกิ๊บอยู่เลยด้านข้างผังประตูเอยเบาะที่เป็นหนังเอยนะครับอย่างอยู่ครบหมดก็จะมีตัวนี้นะครับสิ่งที่ผมที่คิดว่ามันควรจะเติมก็คือหน้าจออยากจะใส่กล้องถอยหลังก็ได้หน้าจอเพิ่มก็ได้ก็จบแล้วนะครับแค่นี้ก็เพียงพอคอนโซลหน้าไม่มีขาดไม่มีเจาะนะครับทุกอย่างลิ้นชงลิ้นชักนะครับอยู่ดี 100% ไม่มีหักไม่มีอะไรนะเบาะข้างเหมือนกันเบาะหลังเหมือนกันครับเบาะหลังเป็นเบาะหนังไม่มีขาดนะครับพวกแม่แรงยางอะไหล่ผมใส่ให้หมดเนาะในวันรับรถนะครับพร้อมตรวจสภาพนี่และรถของเราทุกคันนะครับก็จะมีใบตรวจสภาพแบบนี้แต่ว่าใบนี้ยังไม่ได้ตรวจนะครับก็เดี๋ยวจะมีทีมงานดูแลให้นะครับวันปล่อยรถนะครับไม่ต้องห่วงเลยอ่ะโอเค ทุกอย่างก็อยู่ครบดีนะครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสำหรับคันนี้นะ ก็อย่างที่ผมบอกเลขไมล์มันน้อยๆแบบนี้มันเป็นเลขไมล์ที่ว่าบางทีนะ เราเห็นเลขไมล์แบบนี้แต่เบาะช้ำเบาะขาดก็มีแต่คันนี้นะครับไม่มีเลยนะดูเนาะก็จะเหลือแค่แบบ clean อีกรอบนึงสำหรับลูกค้าที่ตัดสินใจซื้อวันรับรถเราก็ทำความสะอาดแบบให้แบบกิ๊บๆให้อีกรอบนึงเลยใครอยากจะได้ของแต่งอะไรเพิ่มเติมอะไรตรงไหนมานะครับบอกผมได้เนาะเดี๋ยวเราไปชมด้านนอกกันเลยดีกว่าก็สำหรับคันนี้นะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งเลยคือเป็น Isuzu D-Max Highlander นะครับเป็นตัวปี 2019 ตัว Z ตัวรองท็อปเป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 1.9 ราคามือหนึ่งนี่อยู่ประมาณ 7-8 แสน วันนี้รถใช้งาน 5 ปี เลขไมล์แค่ 60,000 โล ปีละ 12,000 กิโลเท่านั้นเอง น้อยมากๆนะครับ ราคาเหลือแค่เพียง 489,000 บาท หายไปแล้วประมาณ 300,000 คุ้มมากๆนะครับ 6 ปี 300,000 กับที่เจ้าของมือหนึ่งขาดทุนไป ยังไม่รวมดอกเบี้ยเลยนะ ถ้ารวมดอกเบี้ยไปด้วยจะเท่าไหร่กันครับเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้คนที่จะออกมือ2นะครับคุ้มมากๆนะครับกับสภาพรถที่เห็นแบบนี้ใครที่สนใจนะครับอยากจะได้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม add มาที่ไลน์แอดมาครับ MyGC 999นะครับหรืออยากได้รถชมรถเพิ่มเติมนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ mygoodcar999.com มีรถให้เลือกมากกว่า 100 คัน ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับมีรถยุโรปด้วยรถตู้ด้วยมีให้เลือกครบเลยครับมีสินค้ามากกว่า 100 คันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาร์คมาครับที่สุดของคุณภาพรถยนต์มือสองซื้อกับมาร์คปลอดภัยแน่นอนสวัสดีครับ